ไปกันต่อกับหมอลำซัมเมอร์นะคะ ได้ฟังกันไปแล้วนะ เพลงมั่นใจในเธอ
ครับ หลายคนเนี่ยได้ฟังสดๆไปแล้วนะฮะงานนี้จำได้ไหมเปิดกล่องละครใหม่ไงที่เราไปเป็นพิธีกร
ยังไง ใช่ โอ้โห
ตอนนั้นบิ๊กเอ็มร้องเพลงเนี่ยครั้งแรกเดี๋ยวแฟนๆนะฮะจะได้ชมได้ฟังกันแบบสดๆในละครแล้วจะบอกว่าเบื้องหลังการอัดเสียงเพลงนี้เนี่ยบิ๊กเอ็มเขาตั้งใจมากนะ
ค่ะ
คือถ้าไปเช็คดูจริงๆนะตาม IG หรือว่า TikTok เนี่ยบิ๊กเอ็มเขาชอบร้องเพลงอยู่แล้วพี่ปุ้ม
อืมใช่
พอยิ่งได้มาถ่ายทอดเนี่ยนะฮะความรู้สึกของพระเอกที่มีต่อนางเอกเพลงนี้เนี่ยบิ๊กเอ็มก็ยิ่งอินมากขึ้นไปอีกเพลงนี้เนี่ยนะฮะบิ๊กเอ็มบอกว่าซ้อมร้องมากนะฮะฝึกแบบให้เข้ากับจังหวะแบบสุดฤทธิ์เลยไม่รู้ว่าตั้งใจจะร้องให้นางเอกแบบสกายมาเรียหรือเปล่าหรือตั้งใจร้องให้คุณปุ้มเปรมสุดา
ไว้
เดี๋ยวไปฟังบิ๊กเอ็มกันหน่อยครับ
บิ๊กเอ็มอะเขินอะ
ไม่ใช่เราจ้ะ
ฮะอ้าว
ไม่ใช่เรา
อืม
<laughs>
ขอแค่สายตามาพบกัน เหมือนหยุดถึงวันและเวลา รักที่สองใจซึ้งในคุณค่า
มันเป็นเพลงรักซึ้งๆมากกว่า แล้วก็มีเพลงรักเศร้าๆอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันจะมีพวกฉากเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องร้องเพลง เหมือนร้องสดอะเราต้องสู้เขาให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นเราโดนกบแน่นอนด้วยความที่ character ของสัตยาเขาจะเป็นคนอบอุ่น เป็นผู้ชายอบอุ่น จะเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนประทับใจ และเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นตำนานที่ทุกคนจะต้องจดจำแน่นอนครับ
นี่ต้องจดจำแน่นอนเพราะว่าฟังเพลงเพราะๆไปแล้ว
ครับ
drama ก็มีฉากนี้นะคุณผู้ชม จะได้เห็นไต้ฝุ่นตากเพชรปล่อยของเลยนะนิวคุณผู้ชม ชนิดที่แบบโกรธจัดบิ๊กเอ็มสกายพลอย3คนต้านแรงโกรธไต้ฝุ่นไม่ไหวอ่ะคือโกรธแบ้บไต้ฝุ่นสมชื่ออ้าวเบื้องหลังนะ
โอ
ทุกคนทำสมาธิกันอย่างดีนะคะ แต่ว่า
ครับ
พอสั่งคัดปุ๊บขำจ้ะมีเรื่องหลุด
ซะอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วไม่ใช่ครั้งเดียวนะ
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าเวลาติดบทเนี่ยจะติดตลอด 4-5 ครั้งกว่าจะผ่านซีนนี้ไปเนี่ยโอ๊ยมันลำบากยังไงไปฟังน้องๆเขาเล่ากันค่ะ
ไม่ได้มองหน้าเลย แต่ว่าได้ยินเสียงเขาแบบ
นึกว่า golden retriever คือไม่ไหวเหมือนกัน นี่คือจิกมือจะเห็นว่ามีรอยเล็บเต็มไปหมดนะวะ
เนี่ยพอหลุดเหมือนอย่าว่าเลยอ่านข่าวอ่ะบางทีอ่ะมันหลุดแล้วมันก็พยายามแบบหลุดน่ะ
นะฮะ
โอ้
นี่แต่รอดูเลยนะในละครตอนนี้ชีวิตไต้ฝุ่นน่ะคือตั้งแต่ต้นเรื่องอ่ะเหมือนจะดีมาตลอดชีวิต happy เดี๋ยวหลังจากนี้สิจะมีมุม
อืม
drama เกิดขึ้นแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามในหมอลำซัมเมอร์นะครับ
เออ ค่ะ